อีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงแล้วก็เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคดีแชร์ Forex3D นะครับที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางอัยการก็ได้มีการยื่นฟ้อง กลุ่มนะครับผู้ต้องหาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีดาราสาวอย่างคุณพิ้งกี้สาวิกาแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวก็คือพี่ชายและคุณแม่เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับปรากฏว่าก็ถูกยื่นฟ้องไปนะครับรวมๆแล้วเมื่อวานเนี่ย19 คนในคดีแชร์ Forex นะครับซึ่งผู้เสียหายเนี่ยมีอยู่ประมาณ 9,000 กว่าคนนะครับผู้ชมครับและมันมีความเสียหายมูลค่าสูงมากเกือบ 2,000 ล้านบาทก็ว่าได้ครับนะครับซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากมีการยื่นฟ้องไปศาลก็ไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวออกมานะครับเกรงว่าจะหลบหนีเนื่องจากว่ามูลค่าความเสียหายมันสูงมากจึงมีการถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำไปในทันที ขณะที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับว่ายังมีคนในวงการบันเทิงอีก จำนวนมากที่เข้ามามีส่วนพัวพันเกี่ยวข้อง กับขบวนการแชร์ลูกโซ่ Forex3D นี้ มีชื่อของเธอคนนี้ผุดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณแก้มบุ๋มปรียาดา เธอออกมาโพสต์ทันทีนะครับคุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์คดีนี้กันนะครับเนื่องจากว่าคุณพิ้งกี้เนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดังแล้วก็มีการติดแฮชแท็กในโลก Twitter เป็นอันดับหนึ่ง แฮชแท็กพิ้งกี้เนี่ยปรากฏว่าเมื่อมีการแชร์ชื่อเล่นของผู้ต้องหารายหนึ่งครับที่เป็นแม่ทีมตัวใหญ่ของคดี โดยมีการกล่าวอ้างแล้วก็ระบุกันว่าคือคุณแก้มบุ๋มครับซึ่งมีชาวเน็ตบางรายเข้าใจผิดว่าเป็นดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธิชัย งานนี้เจ้าตัวถึงกับต้องออกมาโพสต์ใน Facebook นะครับปรียาดาสิทธิชัยเนี่ยชี้แจงช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะครับว่า แก้มบุ๋มที่เป็นข่าวโกงเงินอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่หนูนะคะ พร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองอีกว่าคิดเงินลูกค้าหลักสิบยังคิดผิดเลยจะมีปัญญาอะไรไปชวนคนลงทุนเป็นพันล้านสภาพนี่ครับคุณผู้ชมแต่ ที่แน่ๆเลยนะครับในวงการบันเทิงเนี่ย ไม่ดังมากหรอกครับยังมีอยู่นะครับที่จะต้องดำเนินคดีเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยเห็นว่าก็จะมีการเชิญ ทางด้านดีเจแมนแล้วก็ใบเตยอาสยามเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลด้วยเช่นกันให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีนี้นะครับซึ่งมูลค่าความเสียหายมันสูงครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกแล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยเยอะที่โดนหลอกให้ไปร่วมลงทุน Forex3D นี้นะครับนี่ล่าสุดคุณแก้มบุ๋มเธอก็ออกมาโพสต์ชี้แจงนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าตัวแม่ที่อยู่ในกระบวนการนี้เนี่ยชื่อว่าแก้มบุ๋ม เธอก็ยืนยันว่าไม่ใช่เธอแน่นอนครับเพราะว่าเธอไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว คิดเงินยังคิดผิดเลยเธอบอกนี่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่คุณแก้มบุ๋มสิทธิชัย แต่อย่างใดนะครับนี่เธอก็ออกมาชี้แจงตามนี้ครับข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ